ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเจี๊ยบมาอัปเดตนะคะรหัส D ค่ะหรือว่าขนาด 2.8 เซนนะคะให้ชมทีละแพ็คนะคะจะเป็นตั้งแต่ D53 จนถึง D77 นะคะ D53 จนถึง D77 ค่ะเดี๋ยวเจี๊ยบให้ชมทีละแพ็คนะคะในแต่ละแพ็คนะคะเจี๊ยบถ่ายรูปนะคะกำกับไว้ให้เรียบร้อยนะคะพี่ๆน้องๆชื่นชอบแพ็คไหนนะคะแจ้งมาได้เลยค่ะ D53 นะคะ 2.8 เซนมินิโรสกลีบไม่อัดลายนะคะ D53 นะคะต่อไปเป็น D54 ค่ะจะเป็นออกแดงอ่อนหรือว่าจะเป็นโอรสเข้มๆนะคะ D54 นะคะ D55 ก็เช่นกันค่ะนะคะสีเดียวกันกับ D54 นะคะ D56 ก็เช่นกันค่ะสีเดียวกันนะคะ D57 นะคะ D57 ค่ะจะเป็นชมพูกลางๆค่ะชมพูกลางนะคะไม่เข้มนะคะไม่อ่อนจนเกินไปค่ะ D57 นะคะ D58 นะคะจะอีกแพ็คหนึ่งนะคะเป็นโอรสเข้มๆนะคะหรือจะเป็นแดงอ่อนๆแบบนี้นะคะ D58 ถ้าชื่นชอบแจ้งเจี๊ยบได้เลยนะคะส่งได้เลยนะคะไม่ต้องรอค่ะ D59 นะคะสีชมพูกลางค่ะ D60 เช่นกันค่ะเป็นแดงอ่อนๆนะคะหรือว่าจะเป็นโอรสเข้มๆนิดนึงนะคะแบบนี้ D60 นะคะ D60 ค่ะทูโทนค่ะส้มอ่อนส้มเข้มนะคะอ่อนจะอยู่ข้างนอกนะคะตัวข้างในจะเป็นส้มเข้มๆนิดนึงนะคะ D61 นะคะ D62 เป็นโทนนี้ค่ะสวยมากเลยจะเป็น2โทนนะคะ2เฉด สวยมากนะคะ D62 ค่ะถ้าชอบแจ้งได้เลยค่ะ D63 นะคะ D63 จะเป็นส้มค่ะคละนิดนึงนะคะคละมานิดนึงแจมๆนิดนึงนะคะ D64 ค่ะ จะเป็นชมพูเข้มนะคะชมพูเข้มๆเลยนะคะ D64 ค่ะชมพูเข้มๆนะคะถ้าชอบนะคะแจ้งได้เลยค่ะ D65 นะคะ D65 ค่ะ จะเป็นตะกี้เหมือนกันค่ะเป็นแดงอ่อนๆหรือโอรสเข้มนิดนึงนะคะ D66 นะคะเจ๊มี two-tone เหลือปนมาให้นะคะถ้าชอบแจ้งได้เลยนะคะ two-tone เหลือบๆนะคะแดงเหลือบค่ะ ต่อไปเป็น D67 นะคะเช่นกันนะคะโอรสเข้มๆค่ะ D68 นะคะถ้าชอบนะคะแจ้งได้เลยค่ะ D68 จะเป็นชมพูเข้มนะคะ D68 69 นะคะ69 ก็จะเป็นโอรสเข้มนิดนึงนะคะหรือว่าจะแดงอ่อนๆค่ะนะคะต่อไปค่ะเป็น D70 นะคะชมพูเข้มๆค่ะ ต่อไปนะคะ D71 นะคะ D71 ค่ะ ชมพูเข้มๆเช่นกันนะคะ D72 นะคะคละมาให้นะคะในแบบนี้ในแพ็คนี้ถ้าชื่นชอบนะคะ แจ้งได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอเจี๊ยบส่งได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นเบอร์กันดี้ค่ะ เบอร์กันดี้มีอยู่ 3 แพ็คนะคะ ก็คือนะคะ 73 74 แล้วก็ 75 นะคะ เป็นแดงเบอร์กันดี้ค่ะ หลายๆท่านชื่นชอบสีนี้นะคะ เจี๊ยบส่งได้เลยไม่ต้องรอนะคะ แดงเบอร์กันดี้นะคะ 2.8 เซนค่ะ สีนี้สวยมากคลาสสิกนะคะ 73 70 D74 D75 นะคะ อยู่ 3 แพ็ค เป็นแดงเบอร์กันดี้นะคะ แล้วก็ 76 นะคะ จะคละสีแบบนี้ค่ะ นะคะ คละสีแบบนี้นะคะ แล้วก็ D77 ค่ะนะคะ ชื่นชอบแพ็คไหนนะคะ แจ้งได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอนะคะ เจี๊ยบส่งได้เลยค่ะนะคะ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆออเดอร์นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะ ชอบแพ็คไหนแจ้งได้เลยค่ะสำหรับชุดนี้ 2.8 เซนค่ะ พร้อมส่งนะคะ มีอยู่ในสต็อกไม่ต้องรอนะคะ พร้อมส่งได้ทันทีค่ะ พร้อมส่งได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ